ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิลาวัลย์ หินทอง ค่ะ ครูตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนมาบตะโพพิทยาคม จังหวัดนครราชสีมา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้ได้ จะทำการเปิดชั้นเรียนโดยการแก้ปัญหานักเรียนที่เราได้ทำการ ไขปัญหาแล้วก็ หาแนวทางการแก้ไขนะคะ ซึ่ง มี สมาชิกที่เข้าร่วมในการสังเกตชั้นเรียนในครั้งนี้คือ หนึ่ง คุณครูจตุรงค์สุวรรณทาค่ะ สอง คุณครูเจษฎาแซ่เกียวค่ะ สาม คุณครูณติยาผลวิเศษค่ะ สี่ คุณครูจักริดพ่อคูณค่ะ ห้า ท่านผอ.ณัฐภาวรรณประพันธ์ค่ะ และ หก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุวัฒน์ ผาบจันดาค่ะ ซึ่งปัญหาที่ได้ค้นพบนะคะ คือปัญหาที่นักเรียนนั้นไม่กล้าแสดงออกโดยการตอบด้วยวาจานะคะ ก็ มีแนวทางที่จะใช้ในการพัฒนาอยู่ ห้า แนวทาง โดยการระบุเข้าไปในแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็คือ หนึ่ง การใช้คำถามกระตุ้นความคิดก่อนนำเข้าสู่ชั้นเรียนนะคะ สอง การใช้คำถามที่ใกล้ตัวผู้เรียน สาม การใช้คำถามปลายเปิดที่เหมาะสมกับผู้เรียน สี่ การใช้กระบวนการเพื่อนช่วยเพื่อน ห้า การใช้แรงการเสริมแรงโดยการให้รางวัลนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้นำมาปรับปรุงที่จะนำมาใช้กับนักเรียนนะคะ มี วิธีการ สอนขั้นการสอนอยู่ ห้า ขั้นตอนนะคะ หลักๆก็คือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการ ใช้กระบวนการใช้คำถามกระตุ้นนะคะ จนถึงกระบวนการขั้นที่ห้า จนถึงขั้นสรุปนะคะ ก็ใช้ ทั้งหมด ห้า กระบวนการ
ใช้กับนักเรียนชั้นมไหน
ค่ะ ใช้กับนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่ง นะคะ ในเรื่องของ พื้นที่ผิวกับสารของสารกับอัตราการเกิดยาเคมีนะคะ ในรายวิชาเคมีสามค่ะ
จำนวนนักเรียน
จำนวนนักเรียน สิบเจ็ด คนค่ะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงค่ะ